ทำไมปากวิชาทำไมเหมือนเป็ดเลย
มีมีพริกแกงป่ะ
ฮะ
พี่หนุ่มมีพริกแกงป่ะ
เป็ดร้องยังไงครับ
วันนั้นมาทำปลา
<laughs> รีฟีปากน่ารักมากๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ต่อยเนี่ยเสียยังไงนะ
งิ้วงิ้วงิ้ว
<laughs>
โอ้ได้แล้วครับทุกคน
อันนี้
ก็เมื่อตะกี้ตอนที่ผมไปถ่ายท้องเนี่ยผมเห็นมันตกลงมาจากต้นไม้นะครับผม ปีกมันยังขึ้นไม่หมดนะครับมันมันตกลงมาจากต้นไม้นะครับผมก็เลยจับมาก็กลับมากันแล้วนะครับผมเราก็มาดูผลงานของเพื่อนๆนะมีผักแล้วก็ไปทอดแหมานะครับนี่เลย ก็ได้ปลามาถุงหนึ่ง
เย็นตินเนาะเลอะ
ป่าเราเจอสิจ้า สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมก็เช้าวันนี้เราก็จะเดินทางต่อกันนะฮะไปยังบ้านกระต๊อบป่าของพ่อพิชาก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆก็ตกมาเมื่อวานก็ทั้งวันเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะตกทั้งวันอีกหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆถ้าตกหนักเนี่ยเราอาจจะเดินทางกลับกัน ยากนะฮะเพราะว่าลำธารเนี่ยมันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเราอาจจะข้ามไปข้ามมาแบบนี้ยากนะครับผมก็เราก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะครับนะทุกคนก็อยู่นู่นเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ลงไปอีกนะครับผมก็น่าจะต้องผ่านอีก เอ่อข้ามลำธารอีกหลายรอบเลยนะครับผมก็บ้านกระต๊อบของน้าคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็เห็นไหมครับใช้ไม้ไผ่เกือบทั้งหลังแล้วก็ไม่มีตะปูเลยนะครับผมวิธีของเขาก็จะใช้เป็นการเอ่อเจาะรูนะครับผมแล้วก็ เสียบกับไม้แบบนี้เพื่อที่จะวาง คานเนี่ยรองรับนะครับ สอบถามเขาแล้วกระต๊อบหลังนี้นานแล้วนะครับก็จะเดินทางต่อกันดีกว่านะครับผมไปยังพี่ชา ไป
อะไรพอพี่ชายยังไม่เก็บตัวเลย
ไป โอ้ น้ำท่วมอ่ะน้ำโอ้โหปริมาณเยอะขึ้น ของน้ำในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะครับดูสิ พ่อของพี่ชาก็ ลงไปนู่นแล้วนะครับผม โอ้โห เราจะข้ามไปงานเนี่ยเดี๋ยวผมเลือกจุดที่ตื้นๆดีกว่านะครับผมตรงนี้มันลึกหน่อยนะ โอ้ย ตรงไหนก็ลึกนะฮะไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามตรงนี้ไปแล้วกัน ดูดิ โอ้ ละกำนะฮะเป็นละกำป่านะครับผมแต่ลูกมันยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปข้ามมาแบบนี้แหละครับ ก็โชคดีตรงที่ช่วงที่เรามาณตอนนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงที่น้ำ ลดลงนะฮะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเราคงจะต้อง ลุยน้ำหนักกว่านี้นะครับ นี่เลย เราก็หา น้ำตื้นๆหน่อยนะครับนี่ ถ้าตรงนั้นเนี่ยมันจะลึกหน่อย เอาเดี๋ยวได้ตัวโยกก็แหละ เอา
เยอะละพี่ละ
เรามาว่าว่าจะเลือดเลย โอ้ตรงนี้ลึกมากเลยนะ ลึกเกินเนี่ย โอ้โหถึงยั้งเอวเลยนะ เอาต่อ โอ้โห โอ้โหน้ำแรงมากเลย ลึกไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้น้ำลึกมากเลย ลึกมากๆโอ้โห น้ำลึกมาก โอ้ ต้องค่อยๆเดินนะฮะเพราะว่าข้างใต้เนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรนะ
ที่ตัดได้เลยตัวเออพูด เออพูดอะไรอ่ะ เออพูด ยังไม่รักหน่อย ไม่ใช่เนาะคือว่าพี่ ไอ้อีกแล้วยังไง ตัดตาย
และในตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงยังบ้านกระต๊อบป่าของ พ่อของพี่ชาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เห็นไหมครับว่าปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเชี่ยวมากๆเลยนะครับแล้วก็ลึก ทำให้เราเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม นี่เลย โอ้โห เดินแทบ โอ้ย เอ๊ถึงแล้ว หนึ่งในนั้นก็มีน้องของพี่ชาด้วยนะครับ ก็ อยู่ที่กระต๊อบคนเดียวนะครับผม แล้วนู่บ่เมื่อละเมื่อดึกละเมื่อ อีซี่ล่ะ
就就像那他来就来这个的去，我去，
มือมือละ
我去了了吧，
หัวชี้
啊八了吧，
เลือเยอะ
呃，罗那八你去了罗了部分了。
โอ้เด็กเชิญกันเลยทีเดียว โอ้แต่ก็มาบ่อยกันนะมั้ง
อ่ะ
สบายแล้วมั้ง
มาแล้วมันเสื้อเคี้ยวเหรอ
แฮ่เราคิวดิ นี่ครับก็เป็นน้องของพี่ชานะครับนี่
ครับ
<laughs> อยู่คนเดียว ผู้ชายโสดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพักก่อนนะครับผมส่วน ลูกทีมที่เหลือเนี่ยก็จะตามหลังมานะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะ
บ้ามันนะคิด
นั่งรอก่อนนะ
ว่ามันเรียกว่า เดี๋ยวทอดเลิก
这个很哈罗，
มาฮะเหรอ
วินว่า
อ๋อลูกไปนี่
ฮัลโหล
บ้าขาบ้าไอ้แค่เลิก
นั่นเราดีไปวินนะ อ่ะดูมันเราได้อยู่ครับ
เอาเสีย
หาอ๋อดูว่าเนี่ยนี่ก็ถือไฟเราตึก
<laughs>
รู้ที่เลือดมันรู้บ้าเลย
เนี่ยดูกว่าดูกว่าเลย
เออ ถ้าสุดก็ได้มีเนี่ยป่ะ ยันไม่ให้มีก็บ้าเมื่อละ
别发了，对呀，别发了，这个。听我说的对吧？我是自己的，我是自己。
ตอนนี้เนี่ยผมก็ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนต่อไปเนี่ยผมจะต้องมาเช็คร่างกายนะฮะว่ามีอะไรกัดหรือเปล่านะครับผมเนาะโดยเฉพาะทากนะครับผม อู้พี่นี่เลยครับ ตัวหนึ่งนะนี่ ดูดเลือดผมนี่ กัดตรงเอ่อท้องผมเลยนะ เราก็ต้อง จัดการ โอเคเผาทิ้งไปหมดแล้วนะครับผม อู้โดนตรงท้องนะ ส่วนมากมันขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับพี่นะ อ่ะก็ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งพักนะฮะแล้วก็รอ เพื่อนๆนะครับผมก็คาดว่าน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับนู่นเลยครับเนาะ เต้กับพี่หนุ่มก็มาถึงนู่นแล้วนะครับผมกำลังข้ามน้ำมานะครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเชี่ยวมากๆเลยนะพี่นะ ฝนก็ตกลงมาตลอดทั้งวันเลย
อ่าตกนี่เท่บ่
ครับผม มาไม่รอกันเลย โอ้โหรอตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งละ
มาไม่ถึงสักทีเนี่ยรอเนี่ย เนี่ยก็โดนทากกัดตลอดทางเลยนะครับนี่ขาก็มีแต่เลือดทั้งนั้นเลยนะครับผม
โดนอีกแล้ว
นี่เป็นไงเด็ด
โอ้
มานี่โดนกี่ตัวนับ
โหนับไม่ถ้วนเลยเพื่อนนะ
ได้ไหม นับไม่ถ้วนอ๋อ
โคตรเยอะเลยโดน
โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้
เต็มเต็มค่าเลย
ถ้าชอบกัดนะฮะชอบดูดเลือดแสดงว่าเลือดหวานหวานนะคนนี้
อืม อืมน่าจะเลือดว่ะ
อืมหนุ่มเกาหลีก็เลือดหวานแบบนี้แหละ อ่ะก็ทุกคนก็มาถึงกันแล้วนะครับผมก็อยู่ กันตรงนู้นนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยได้ผูกเปลตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนี่เลย ก็ได้วิวบรรยากาศนะฮะมองไปทางนี้เนี่ยก็เห็น เอ่อฝนเนี่ยตกลงมาปล่อยๆนะครับแล้วก็มีสนามหญ้าด้วยนะ นี่ ทำอะไรเค็มๆแบบนี้แหละโอ้โหอร่อย
เออไม่อร่อยเลยดิ
ทำไมน้ำตาไหลล่ะ
อ่ะลองชิมด้วยอาจารย์
ฮะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ
ใช่ลองน้ำดิชิม
พอดี ไม่เค็มไม่เค็ม
ฮะ ลองชิมน้ำดิ
เนี่ยพอดี
ใช่เหรอ
อืม ซาบซึ้งในน้ำตา โอ้อะไรเนี่ยทิ้งหมดแล้วลูกพี่
ปิดฝาแล้วครับ
โอเคครับผม ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับผมแทนก็โอ้โหมีคนที่ว่าแบบว่า รังแกเขานะครับผม เนี่ยมีบ้านตั้งกว้างนะไม่นอนนะฮะนะมีคนรังแกให้มานอนข้างล่างโอ้น่าสงสารจังเลยพี่นะ นอนละไม่รบกวนเขาละ เออส่วนเต้นี่ก็ไปหว่านแหนะครับไม่รู้ไปแถวไหนนะ อ๋อตกปลาเหรอ
จับปลาแงะไปจับปลาแงะ
ไปจับปลาทางแงแถวไหนนะพี่ เต้ เต้เอ้ย ระวังน้ำท่วมเด้อ นู่นเลยครับก็จะอยู่ข้างล่างนู่นนะเต้ลงไปข้างล่างนู่นเลย กินเปล่าลูกพี่ กินเปล่า ได้กี่ตัวครับ โอ้แบบนี้ไม่ได้เลื่อนเลย น้ำโคตรขุ่นเลย นานยังมานานยัง
มาเมื่อกี้
มาเมื่อกี้นะ
ยอดมีเนี่ยข้าวจะรีบจ้ะ
ก็รอเต้คนเดียวเนี่ยรอปลาเต้เนี่ย โอ้น้ำขึ้นสูงมากเลยพี่นะ ดูดิ ไปเต้ไปกินข้าว อือหือ เคยทำแกงเยอะครับพวกนี้ อร่อยมากเลยปรุงรสแบบสุดยอดเลยพี่ นี่ครับกับข้าวของเราในวันนี้เนี่ยก็มีหลากหลายมากๆเลยส่วนใหญ่ก็จะมีผักนะครับผม นี่นะครับผมก็ตามอย่างที่คิดเลยครับอาหารที่ออกเขียวๆเนี่ยมันจะดีกว่านะครับผมจะบำรุงท้องนะ อ่าขับถ่ายของเสียจาก ร่างกายนะครับดูดซึมอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันเป็นพิษนะครับผม มาทานข้าวก็ดีกว่านะครับก็
เนี่ยช้อนช้อนเนี้ย
เพลานี้ท่านทานข้าวไม่ได้นะครับเพราะว่าท่าน้ต้องอดศีลใช่ไหม
ท่านเต ท่านท่านอย่าเสวยสิ่งมีชีวิต
อ่ะ อืม
ท่านไม่รู้
ข้ากินแต่ผักปลา ถ้าไม่กินมีสิ่งมีชีวิต
<laughs> โอเค
สิ่งมีชีวิตนี้ชีวิตไม่มีแล้ว
อ๋อมันตายแล้วมันเลยไม่มีชีวิต
เรื่องข้าเพื่อน
อ่า
อืม
อ๋อ มันสวรรคตแล้วใช่ไหม
ข้าเสวยได้
<laughs>
นำมาไว้สินเลยอยู่แต่ตับปั๊มมาแต่
ไม่เป็นไร
อยู่มาจากพูดนี่ตับปั๊มมา
ก่อนว่าปลาเล่น เราคิดว่า
หลังจากเราทานข้าวกันเสร็จนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ คุณลุงของพี่ชาเนี่ยก็ตั้งคนตั้งไปหาเสบียงนะครับผมส่วนในตัวผมเนี่ยก็รออยู่ที่บ้านกระต๊อบนะฮะก็เมื่อตะกี้ตอนที่ผมไปถ่ายท้องนะครับผมผมได้เจอกับนกตัวหนึ่งนะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับซึ่งผมก็ จับมาได้นะครับ ผมเห็นมันตกลงมาจาก ต้นไม้นะครับผมปีกของมันเนี่ยมันไม่ค่อยทางด้านนี้มันไม่มีนะครับ เหมือนว่ามันยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะครับมันบินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะผมก็เลย จับมานะครับก็ตกใจมากๆเลยตอนที่มันตกลงมานะ นี่มันกำลังตัวเล็กอยู่เลยไม่ยังไม่ยังไม่มีปีกเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อ่ะ ปีกมันยังขึ้นไม่หมดนะครับมันมันตกลงมาจาก ต้นไม้นะครับผมก็เลยจับมาเนี่ยปีกด้านนี้ มีอยู่ครึ่งเดียวนะครับแต่ด้านนี้เริ่มที่จะเต็มแล้วนะครับ มันบินยังไม่ค่อยได้ก็กลัวว่ามันแบบว่าจะ เอ่อไม่รอดนะฮะก็เลยจับมานะครับผมเพื่อที่จะเลี้ยงสักหน่อยนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็เชื่องมากๆเลย น่าสงสารมากๆเลยนะฮะ
ได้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 
ได้แล้วใช่ป่ะพี่
อะไรเนี่ย โอ้
ได้แล้วครับทุกคน
อันนี้ปลาอะไรนะ
<laughs> ปลาอะไรพี่
เขาเรียกปลาซิวใบไผ่หรือทุกอย่างนี่แหละ
อืม
นะครับไซส์เขาจะใหญ่กว่าปลาซิวทั่วๆไปนะจริงๆแต่สีเขาไม่เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลยนะครับ
อืมอืมอืม ผมดูลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยผมไม่รู้ว่าปลาอะไรพี่
โอ้ ใช่ เนื้อหวานมากนะครับปลาพวกนี้นะครับใช่ใช่
ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อืม นี่นะคนอื่นก็ไปหาปลากันที่อื่นนะผมกับพี่หนุ่มนี่อยู่หน้าบ้านนี่แหละทุกคนนะ
ครับผม ไกลเลย
<laughs> ฝนฝนมันมาแล้วไงไม่อยากไปไกลนะครับเดี๋ยวไม่สบาย
อุ้ยไซส์ใช้ได้เลยเนี่ย
นะ นะ โอ้สุดยอดเลยพี่หนุ่มนี่ฝีมือเหมือนกันนะครับ
เด็กไม่รัก
นะ
ไม่งั้นเด็กไม่รัก
อัลลอฮ์
เราอันนี้ก็
เออลื่นจังวะ
นี่ครับเพื่อนๆก็กำลังไปหาปลงหาปลานะครับผมก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ ก็กำลังเดินทางกลับมากันแล้วนะครับไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้างนะพี่นะ นี่เลย กลับมากันแล้วนะครับผมเราก็มาดูผลงานของเพื่อนๆนะฮะนี่
การนี้ของพี่นะพี่ไปวุ้ย
โอ้ นี่ไงได้ปลามานะ
ตัวทอให้ได้
มีผักแล้วก็ไปทอดแหมานะครับนี่เลย
เมื่อเราเรา เราใส่เลยมา
ก็ได้ปลามาถุงหนึ่ง
เดี๋ยวดักปลาค่อยมาทำ
เป็นไงครับพี่ชา
ฮะ อันนี้
ทำไมปากพี่ชาทำไมเหมือนเป็ดเลย
มือแปด
มีมีพริกแกงป่ะ
ฮะ
พี่หนุ่มมีพริกแกงป่ะ
มือแปด
เป็ดร้องยังไงครับ
อันนี้พี่ไปโทษมาได้นะ
ครับผม
ไม่ใส่ไอเนี่ย
พ่อพี่ชากลับมาแล้วนะครับมาดูเอ่อพี่ชา คุณพี่ชาไปโดนอะไรมาครับ
เดต่อยแพ้อืม
แต่ต้อยเหรอ โอ้โห
ใครคุยลน
รีฟีปากน่ารักมากๆเลยอ่ะ แต่ต่อยนี่เสียยังไงนะ
งิ้วงิ้วงิ้ว ดูเนี่ยมือก็บัวเนี่ย
ไหนโอ้โห
นี่เลยดูหุ่งดิ
โอ้โหดูด้วยโอ้โห อะไรนะ
โดนอาถรรพ์ปาก
โดนอาถรรพ์ป้า
ใช่ปากไม่ดีปากพ่อยพี่แทบบอก
เจ้าๆหน่อยได้เจ้าๆหน่อย
อาจารย์ลงดีนะ
ก็โอ้พี่ชายแทงไม่เข้าแต่แตนต่อยโนนะครับก็บวมกันเลยทีเดียวนะพี่นะ
ใครคุยเลย แพ้ด้วยโอ้โหใคร
อะไรนะ
แพ้
อ๋อฟันแทงไม่เข้าแต่แตนต่อยนี่แพ้เลย
แพ้เลยขนาดลูกกินไม่ได้เลย
จำพี่ชาเล่าเมื่อวานได้เปล่า
อะไรนะ
โดนทุกอย่างมาหมดแล้ว
โดนทุกอย่างหมดแล้ว แตนต่อยปุ๊บนี่บวมเลย
โอ้ยแต่เนี่ยแพ้น่ะ
อ๋อแพ้โอเค ก็น่าสงสารวิชานะครับผมรอบนี้เนี่ย ผมที่ชอบมากๆเลย
ผมเนี่ย
เออก็กำลังเอายอดของต้นพริกพานฮะนะ ก็คุณตาเนี่ยมาเด็ดไว้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปกินนะครับ
ผักกุดไฟแดงนะครับให้เพื่อนๆได้กินกันนะ
นี่แหละน้ำมันเยอะๆอร่อย
มันน่าจะร้อนแล้วทุกคนเดี๋ยวเราใส่ผักกูดเข้าไปเลยนะครับผมอ่า กระทะมันเล็กเกินไปนะผมไม่กล้าใส่แบบว่าไฟแดงไง เดี๋ยวมันจะล้น กระทะเลยเนี่ยทุกคน โอ้ ต้องรอให้มันยุบก่อน
ที่มันเขาก็ขึ้นได้แบบนี้
เอออาจจะลืมไป พอดีกันนะ ติดกระทะเนี่ย ร้อนไม่ดี แต่ไม่เป็นไร เออ หมวกมันก็เปียกอะ
ฮอตรัน ตัวแล้วก็ขวาอู้อู้หมดแตะ
ครอบครัว
มีอะไร
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ผูกเปลตามอัธยาศัยนะครับพี่ชาก็อยู่มุมนี้เลยนะครับนะส่วนพี่หนุ่มก็อยู่ด้านนี้ติดติดกับพี่ชาเลยนะครับพี่ชา
ครับผม ครับผม
ปากหายยัง
ถ้ากูไม่มีน่าจะโดนลมเชี่ยว
อืม ลดหล่นหน่อยแล้ว
ลดล้นหน่อยละ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อืมดีขึ้นแล้ว
อืมโดนตัวอะไรกัดนะ
แตน
แตนกัดตรงไหน
แฟนกัดรู้แฟนกัด
แตนต่อยเขาเรียกแตนต่อย
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ตรง ตรงตรงนี้ตรงขางนี่ตรงหุ่งนี่ตรงมือนี่โดนไปหลายดอนเลย
อืมกัดปุ๊บนี่ร้องไง
ดังฟิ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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้
ต้องมีต้องมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
วิ่งป่าลาบอ่ะ วิ่งป่าลาบอ่ะพี่
วิ่งป่าลาบนะครับ
พี่ชา
นี่เต้ก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับก็
เฮ้ยเราจะเรา ครับผมไปตักน้ำให้หน่อยดิ
เรียงแถวกันเลยทีเดียวนะพี่ๆนะ
กินยาหน่อย
โอ้
ตักน้ำให้หน่อยดิกินยา
เต้เนี่ยไม่สบายแล้วนะครับผม
ไม่ใช่กินกันไว้ก่อนผมแพ้
อ๋อกินกันไว้ก่อนโอเคครับผม
ยาแพ้ผมแพ้อากาศ
นี่แล้วก็คุณตานอนอยู่ตรงนี้ครับน้องชายของพี่ชาก็นอนนี่แทนนี่อยู่ตรงนี้ครับผม
อันนี้ใส่ดิ
อยู่ใกล้ไฟเลยนะครับเนาะ
ตักน้ำให้หน่อยดิ
ตามมุมของตัวเองเลยนะครับพี่ แทนก็กำลังกินยานะครับแต่ละคนไม่สบายกันเลยทีเดียวนะพี่นะ
ตักน้ำให้หน่อยดิ
นี่
มึงจะรีบกินไปไหน
อะไรนะ
ถามไปเต้ว่าจะรีบกินยาไปไหน
เออจะรีบกินยาไปไหนเต้
ไปตกปลา
อ๋อคืนนี้ไปตบปลายนะครับ
ไปหากับข้าวให้กินดู
อ่ะโอเคครับผมพี่ๆก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับผมแล้วก็ดื่มน้ำร้อนดื่มกาแฟในยามเย็นนี้นะครับผมวันนี้ก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะครับก็ในวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะถ่ายคลิปให้พี่ได้ชมกันอีกนะฮะดูซิว่าแต่ละแนวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมมาอยู่ที่นี่ก็ข้าวของอาหารเนี่ยก็จะหาง่ายหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นปลานะครับผมเนาะก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้กินข้าวอร่อยมากๆเลยนะครับ
แต่นั่นเลยเดี๋ยว จะเกินไปเต้ ร้อนร้อนเลยดิเต้ อากาศเย็นเนี่ยพักนะ
ไปอ่ะ
กินกันหลายคนเนาะ อ่ะโอเคขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับผม
เข้ามาได้จากใครสิ่ง
รอจะนอน
พร้อมจะนอนละ
รอจะนอนแล้ว
ไม่ใช่ดิ อย่ามาทำกับผมอย่างนี้สิ
รอที่จะนอน
อะไรก็รวยเลยดิ
เละ